นี่เป็นลูกเป็ดพันธุ์อี้เหลียงที่เพิ่งฟักเป็นตัวได้ไม่นานของนายอิทธิพลดลจำรัดเกษตรกรบ้านแสนสำราญตำบลสามขาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งได้จัดเตรียมส่งขายให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อไว้ซึ่งเป็ดพันธุ์อี้เหลียงนี้เมื่อตัวโตลักษณะทั่วไปของเป็ดอี้เหลียงก็จะมีขนสีขาวทั่วทั้งตัวปากและเท้าสีเหลืองส้มมีลักษณะคล้ายกับเป็ดปักกิ่งแต่ตัวจะดูหนาหน้าอกกว้างกว่าสามารถเจริญเติบโตได้เร็วซึ่งนอกจากจะเป็นเป็ดเนื้อแล้วยังออกไข่ดกและก็มีใบขนาดใหญ่อีกด้วย โดยนายอิทธิพลดลจำรัดได้กล่าวว่าเริ่มต้นที่ตนตัดสินใจเลี้ยงเป็ดพันธุ์อี้เหลียงเนื่องจากเห็นว่าเป็นเป็ดที่มีความสวยงามสะอาดและก็น่ารักจึงได้ซื้อลูกเป็ดมาเลี้ยงตัวละห้าสิบบาทจำนวนสองร้อยตัวจนถึงปัจจุบันตนเลี้ยงมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วโดยการเลี้ยงของตนนั้นในช่วงอายุแรกเกิดจนถึงยี่สิบหกวันจะเน้นให้แต่หัวอาหารหลังจากครบยี่สิบหกวันแล้วก็จะปรับอาหารเป็นหัวอาหารมันหมักยีสต์รำและก็พืชที่เป็ดกินเช่นแหนแดงเป็นต้นโดยเลี้ยงไปประมาณสี่เดือนเป็ดก็จะเริ่มออกไข่และก็จะเปลี่ยนจากหัวอาหารบำรุงเนื้อเป็นหัวอาหารที่บำรุงไข่แทนซึ่งหลังจากสี่เดือนที่เริ่มเลี้ยงและก็เป็ดก็เริ่มออกไข่ปรากฏว่าเป็ดออกไข่ดกมากและก็ให้ไข่ที่สม่ำเสมอมาจนถึงทุกวันนี้ส่วนเรื่องของการขายรายได้จากการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนั้นตนเน้นขายเป็นไข่เชื้อซึ่งมีการผสมเชื้อของตัวผู้และตัวเมียอยู่ในไข่แล้วเพื่อให้คนที่ซื้อไปนั้นนำไปฟักเป็นตัวไปเลี้ยงต่อไปได้เลยโดยขายเป็นถาดในราคาถาดละหกร้อยบาทนอกจากนี้ยังขายเป็นลูกเป็ดในราคาตัวละ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทซึ่งเป็ดอี้เหลียงถือเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้อย่างงามให้กับตนเลยทีเดียว
แนวคิดที่ผม เลือกเลือกเลี้ยงเป็ดคือหนึ่งคือแตะเกาเนี่ยผมบ่มักเลยครับผมบ่มักเป็ดมันสกปรกเป็ดมันเหม็นขี้เหม็นหยังผมบ่อยากเลี้ยงเลยครับมันพอผมมาเบิ่งผมหูจักเป็ดอีเหลียงตัวมันขาวปากมันงามอย่างมันดูสะอาดสะอ้านไหมครับผมก็อยากเลี้ยงใช่ไหมครับแต่บัดนี้เนี่ยนิสัยผมแบบบ่อยากอยากจะเลี้ยงอยากกระจอกกระแจ๊กไหมครับผมแล้วผมก็เลี้ยงได้สองร้อยตัวมันมันก็
ลงสองร้อยตัวเลย
ลงสองร้อยตัวซื้อมาตัวละห้าสิบบาทนะครับผม
อ๋อตัวน้อยดิฮะ
ตัวน้อยครับผมตัวน้อยผมก็ซื้อมาเลี้ยงตัวน้อย เลี้ยงมาจนตอนนี้ปีหนึ่งแล้วครับผม
ปีหนึงแล้ว
ปีหนึ่งก็ก็ก็ตอบแทนไปหลายๆแล้วครับผม
อ๋อเลี้ยงนี่เขาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงขายไก่ไอเลี้ยงขายไข่หรือว่าหรือว่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเอาเนื้อ
เป้าหมายที่ผมวางแผนไว้ตอนแรกเลยครับเลี้ยงเป็ดเนี่ยคือหนึ่งคือเขาจะเฮ็ดตั้งใดคือผมคำนวณไว้ว่าเป็ดตัวเนี่ยคือหนึ่งเขาเป็นทั้งสวยงามก็ได้
ครับ
เป็นทั้งเป็ดไข่ก็ได้
ครับ
เป็นทั้งเป็ดเนื้อก็ได้ครับ
ครับ
สวยงามนี่คือหนึ่งคือสีสันเขาสะอาดตาสวยงาม
ครับ
สองคือ เป็ดไข่ครับไข่เขาสีไข่เร็ว
ครับ
ใบไงเนี่ยไข่ที่อยู่นั่นมันอาจจะไม่ไม่เบิ่งอีกทีนึงครับผม แล้วก็เนื้อเขานี่คือบ่มีกลิ่นสาบด้วยครับ
อืม
เนื้อนุ่มไขมันน้อยเนื้อเยอะครับผมเหมาะสำหรับเป็ดอบน้ำผึ้งครับผมที่แซ่บมากๆครับผมครับครับ
ครับ ครับครับ ครับครับ ครับเลี้ยงหนึ่งหนึ่งปีนี่เป็นยังไงนะครับเฮาเฮาดูแลมันยังไงครับที่ผ่านมาตอนเลี้ยงตอนน้อยๆเนี่ยเริ่มจากตัวน้อย
ที่ผ่านมาที่ผม อายุแรกเกิดถึงอายุ ยี่สิบหก วันเนี่ยผมจะให้แต่หัวอาหารเพื่อบำรุงบำรุงร่างกายบำรุงยังไงเขาใหญ่เร็ว
ครับ
พออายุ ยี่สิบหก ปุ๊บผมเสียเอาอาหารหนึ่งส่วนมันมักยีดสองส่วน
ครับ
แล้วก็ลำหนึ่งส่วน
ครับ
ถ้าเรามีพืชพวก แหนแดงพวกลำหยกกล้วยเราก็ผสมกันไปเลยครับผมผสมกันไปครับจนอายุหอดประมาณเกือบสี่เดือน
อืม ครับ
พอหอดสี่เดือนปุ๊บสิเป็นส่วนเขาสีเริ่มไข่แหละครับ
อืม
ผมก็เปลี่ยนเป็นจากหัวอาหารเนี่ยเป็นหัวอาหารไข่อะครับผม หัวอาหารไข่แทน
อืม ครับ
ผมหยุดทุกอย่างเลยครับ
ครับ
พวกล่ำพวกหยังผมหยุดเลยครับเพราะว่าอาหารพวกเนี่ยคือเขาสั่งกล้ามเนื้อครับ
ครับ
สั่งกล้ามเนื้อแต่บ่ได้บำรุงร่างไข่เขาครับผมก็เรียกแต่หัวอาหารไข่ครับหัวอาหารไข่คือเขาบำรุงร่างไข่เขาครับผม
อ๋อ ครับ
คนคนเลี้ยงบางคนเลี้ยงเป็ด มันคือบักไข่มันคือบักไข่ต้องเบิ่งอาหารน้ำครับคุณไปให้ล่ำคุณไปให้เขาไปหยังคือเขาเสริมร่างกายเขาไหมครับทั้งสิ่งง่ายขึ้นง่ายขึ้นแต่เขาบ่ได้บำรุงร่างไข่เขาไหมครับ
เออ อ๋อครับ
ครับอันนี้คืออันนี้คือผมก็เคยเลี้ยงแบบนั้นคือกันครับแต่มันอกไข่บอกเค
เออ ครับ
ผมก็เลยมาเปลี่ยนเลี้ยงหัวอาหารครับ
ครับ
สองร้อยตัวที่ผมเลี้ยงอะครับ เบิดเป็นร้อยกว่ากิโลครับที่ตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยกินหลายครับ
ครับ
แต่พอเขาเริ่มสี่เดือนเริ่มไข่เนี่ยผมมาให้หัวอาหารไข่ครับ
ครับ
เบิดบ่พอยี่สิบกว่าโลครับ
แสดงว่า
จากร้อยกว่าโลเลยยี่สิบกว่าโลครับ
ครับสี่เดือนนี้เริ่มให้ผลผลิตเป็นไข่
แม่นนะครับผม
ครับครับเขาไข่ซุมือวะตัวหนึงเนี่ย
ตอนนี้
หลังจากสี่เดือน
ตัวแม่ผมมีประมาณแปดสิบกว่าตัวครับ
อืมครับ
ไข่อัตราเนี่ยมาสี่ฮอตปีนึงแล้วครับอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ครับเมื่อเช้าผมเก็บได้เจ็ดสิบสี่ใบ
อ๋อ
ถือว่าเป็นเป็ดปั้นเดียวไข่ดก
ไข่ดกพอสมควร
และไข่สม่ำเสมอพร้อมครับผม
อ๋อครับครับแล้วแล้วมันเอาได้ขยายพันธุ์บ่
อ่าที่ผมเลี้ยงนี่คือผมว่างไว้แล้วว่าผมสิบ่ขายไข่ไข่แผงตามตลาดเนี่ยผมจะไปทางสั้นครับ
เออครับ
เพราะว่า ไข่หนึ่งกับถาดละร้อยถึงร้อยห้าสิบ
เออแม่น
มันบอกว่าสีใดกำไรสีใดทุนอย่างผมคิดว่าเป็ดปั้นเนี่ยมันสวยงามคุณสมบัติทั้งเป็นเป็ดเนื้อเป็ดไข่เพาะขายลูกดีกว่าครับ เพาะขายลูกกันยังตั้มผมก็ขายตัวละสี่สิบห้าบาทขายทรงครับแต่ขันมารับเองหน้าฟ้าผมก็ขายตัวสี่สิบบาท
อ๋อให้มันฟัก ครับ อืม
ส่วนไข่เชื่อเป็นถาดเนี่ยผมขายแผงละหกร้อยร่วมทรงครับ
อืม
ขายมาทุกมือนี่ครับผม
ไข่เชื่อนี่มันเป็นยังไงไข่เชื่อ
ไข่เชื้อหมายถึงว่าเขามีการผสมตัวแม่ก็ตัวผู้เข้าไปแล้วครับ
อ๋อ
พอเก็บปุ๊บเขาก็ทำความสะอาดเขาก็แพ็คส่งลูกค้าเลยครับผม ครับ
อืม แล้วมัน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 จะออกเป็นตัวติ
ครับผม
อ๋อ
ลูกค้าก็เอาไปฟักใส่เครื่องตู้ฟักต่อหรือว่าเอาไปให้แม่ไก่ฟักต่อหรือว่าแม่เป็ดฟักต่อขยายพันธุ์ต่อไปครับผม
อ๋อมันจะออกเป็นตัว
ครับผม ครับบางคนถามว่าเป็นหยังคือขายลูกแพงแท้คือขายไข่แพงบางบางคนเขามาฟาร์มอย่างเงี้ยมาซื้อไข่เสียผมก็ว่าผมไม่ได้ขายไข่ครับผมปกติผมสิขายเป็นไข่เชื้อไปเพาะขยายไปเพาะเป็นโตไหมครับผมมันสิแพงปกติผมขายแพงละหกร้อยเสียครับผมเขาเจ้าก็บ่ซื้อครับเป็นแพงละหกร้อยครับ
อ๋อ ครับ
ครับอยู่ละแวกเนี่ยเขาจะเห็น เห็นผมเลี้ยงเป็ดเนี่ยเอาไข่ไปขายไสคือไปเห็นไข่อะ
เออ
ที่แต่ผมเดี๋ยวมันเป็นทางสั้นครับผมผมขายออนไลน์ครับแผงละหกร้อยมันก็ร่วมส่งให้เขาเจ้าใช่ไหมครับเขาบอกขายเป็นโตใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อ ครับครับ
บางทีแถวนี้เขาก็งงอยู่ครับว่าผมเอาไข่ไปขายไส <laughs> ขายไข่เสือครับผม
อ๋อแสดงว่าขายขายไข่เชื่อ แล้วแล้วโตโตโตล่ะให้ให้มันเขาเขาได้ฟักบ่
โตกะ นี่ครับโตมันอยู่นี่ครับผมก็ไม่เบิ่งอยู่ครับผมลูกลูกเป็ดนะครับผม
อ๋อก็ขายขายเป็นตัวน้ำติ
ครับขายเป็นโตซุมื้อเนี่ยจุนเจียเฮ็ดบ่เฮ็ดหยังได้ก็ย้อนเป็ดครับผม
อ๋อ อ๋อเท่ากับว่าเป็นเป็นเป็นไอ้
ครับผม เป็ดนี่คืออาจจะเป็น
สัตว์เศรษฐกิจหลักของเขาเลย
ถ้าเศรษฐกิจหลักที่มาจุนเจือมีเงินรายได้ทุกอาทิตย์นะครับผม
อ๋อ ครับครับ
ครับ
แต่เราเป็ดไอ้สองร้อยตัวนี่เฮาเฮาเฮายังยังสองร้อยตัวอยู่หรือว่าหรือว่าขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากจากไข่ไข่มันเสียฟัก
อ่า สองร้อยตัวเนี่ยผมได้ตัวเมียร้อยตัว
ครับ
ตัวผู้ร้อยตัวก็ประมาณนี้ครับเฉลี่ยประมาณครึ่งต่อครึ่ง
ครับแล้วตอนนี้ฮะ
มันที่เนี่ย มันที่เนี่ยตัวผู้ผมขายครับผมคือมันบ่พอขายไหมครับผู้ใดมากเขาก็มาซื้อมาซื้อมาซื้อจากร้อยตัวตอนนี้เรียก
อ๋อ คือตัวใหญ่มันนี่นะ
แม่นครับผม
อ๋อ
ผมก็ขายขายกิโลละร้อยนึงครับผมกิโลละร้อยเพราะแบบพอได้ไปกินไปชิมมึงอะครับผม
เอาตัวสั่งเลย
มาที่เขาเจ้าติดใจเขาเจ้ามาเขามาเรื่อยๆมาเรื่อยปากต่อปากไหมครับผมมาที่เดี๋ยวมันบ่พอขายแล้วครับผมก็เลยแบบหยุดไปก่อนครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่ามันต้องผสมพันธุ์กับตัวแม่ไหมครับตั้งแต่เสื้อมันสิบ่ดีครับผม
อ๋อครับ ครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เหลือจักตัวตัวใหญ่เนี่ยฮะ
เดือนนี้ประมาณตัวแม่ประมาณเหลือประมาณแปดสิบตัวผู้ประมาณยี่สิบกว่าครับผม
เว้ยเหลือหน่อยก็เอาตัวเนี่ย <laughs> หน่อยว่าเรียกว่าสองร้อย
<laughs> จึงว่าตอนนี้ผมผมผมหยุดการขายเนื้อก่อนครับผม
เออครับครับตอนนี้ตอนนี้ก็คือให้ให้มันขยายก่อน
ครับ ขยายก่อนครับผม
เดี๋ยวเขาก็จะเอาให้มันฟักแล้วมันมาเลี้ยงต่อให้มันให้มันเพิ่มจำนวนจังหน่อย
อ่าอันนั้นอนาคตครับผมเพราะว่าตอนนี้เขายังถือว่าเปอร์เซ็นต์การไข่การยังเขากันยังโอเคอยู่ครับผม
อ๋อ ก็ยังหลายอยู่ อ๋อครับครับ
ครับประมาณแปดเดือนเขาขายอยู่ตอนนี้ครับ
ครับครับแล้วเรามันมันสิหยุดให้ใครเนี่ยเท่าที่เขาศึกษาเนี่ยเพราะว่าเขาเลี้ยงมาจากปีแล้วก็
ปีหนึ่งแหละครับปี
ปีหนึงเพราะว่ามันมันสิมันสิมันมันสิมีช่วงเหมือดเหมือดไข่มาเนี่ย
อ่า อ่าที่เนี่ยผมอยากจะบอกว่า
ครับ เออ
เป็ดพันธุ์เนี่ยบางพันธุ์เนี่ยเป็ดพัดขนสิบ่ไข่
อืม
ฝนตกฟ้าห้องเปียกสิบ่ไข่หรือไข่หน่อยลงแต่สำหรับพันธุ์เนี่ยที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยบ่มีหยุดเลยครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ไข่สม่ำเสมอมาแบบมาตรฐานของเขาเลยครับผม
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าหนึ่งคือหนึ่งคือผมไม่สำคัญเรื่องอาหาร
ครับ
ผมเลี้ยงเอียงเนี่ยผมให้อาหารเต็มที่อันนี้ผมเปิดไฟอาหารเบิดมือเบิดคืนตกมือละสอบมือละสอบตกสอบละสี่ร้อยสามสิบบาทเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสาม
อืม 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 อืม
แต่หมื่นสามเนี่ยเขาตอบโจทย์นั่นคือเขาได้ไข่เขาได้เขาตู้ฟักตู้ยังเดือนหนึ่งเขาขายได้เป็นบ่ต่ำกว่าสี่หมื่นถึงแปดหมื่นนะครับแล้วแต่ออเดอร์แล้วแต่ยังอะครับผม
อืม ครับครับก็ถือว่าคุ้มค่า
ถือว่าโอเคหักลบต้นทุนครับผม
ครับบ่หมายถึงว่ามันมันสิมันสิเซาให้ไข่ได้อายุมันสิจักปีฮะเป็ดมื้อนี้
อ่าที่ที่ผมถามฟาร์มใหญ่ๆมากที่เขาเคยเลี้ยงก่อนกับประมาณปีกว่าครับ
อ๋อแต่ว่าใกล้สิสุดมันเลยตอนนี้
อ่าปีกว่า แต่ผมกะยังบ่ยังบ่เชื่อปานใดเพราะว่า ผมเลี้ยงมาเนี่ยปีหนึ่งเขาก็ยังไข่แบบมาตรฐานของเขาอยู่
คือต้องเห็นกับตาซะก่อนว่าเถอะเออเอาเอาต้องผ่านการพิสูจน์ของเฮา
แม่นครับผมต้องเห็นน้ำตาจึงตอบได้ครับผมเพราะว่า
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ก็เท่าที่เฮาได้ศึกษามาก็คือมันปีกว่า
แม่นครับผม
แต่ว่าเฮาอยากเบิ่งได้เบิ่งจากการเฮ็ดเฮานี่ล่ะ
ครับผม ไปเรื่อยๆครับ แม่นครับผมครับ
อ๋อแล้วเฮาเตรียมแผนสำรองบ่เอาหมายถึงว่าไอ้ไก่น้อยไอ้เป็ดน้อยที่เฮาไอ้ที่สิฝากมามาเสริม
อ่าที่สำรองอยู่ตอนนี้คือหนึ่งคือลูกเป็ดมันยังไปได้
เออนั่นแหละ ใช่
ยังขายได้ขายได้ตลอด
ครับ
แล้วก็ ไข่กับไข่ตลอด
ครับ
การน่ากลัวว่าผมจะว่าเบิ่งตลาดว่าตลาดเขานิยมลดลงหรือเพิ่มขึ้นคันเพิ่มขึ้นเวลาเป็ดมันไข่ไข่หน่อยลงแบบบ่คุ้มทุนผมก็สิเรื่องชุดใหม่ไปทามาสำรองไว้อีกทีนึง
อ๋อ อ๋อ ก็คือเสริมไว้สำรองไว้
อันนี้คืออนาคตที่ผมต้อง
ทดแทนชุดชุดที่อาจจะต้องไป
ลองเบิ่งอีกทีนึงเรื่องการตลาดครับ
คือเบิ่งตลาดแต่ว่าตอนนี้ตลาดยังไปได้ดี
ครับ ตลาดดีมากครับเป็ดพันธุ์นี้ครับ
อืมครับครับ
เพราะว่าคุณสมบัติเขาหลายอย่างไหมครับ
อืม
อย่างกับเป็ดไล่ตุ้งเป็ดอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับ
เขาบ่ได้เป็นเป็ดเนื้อน้ำได้ครับผมบางทีก็มีกินไม่ยั้งล่ะก็สวยงามก็บ่ได้สวยซ้ำนี้นะครับ
เออ เออ
แล้วน้ำหนักกันเทียบกันนะกินซ้ำกันแต่น้ำหนักต่างกันครับผม
อ๋อก็เลยอัน
นี่คือง่ายหลายกว่าครับผม
ซื้อมาต้นทุนอาจจะสูงกว่าจักหน่อยแต่ว่าแต่ว่าแต่ผลตอบแทนมันคุ้ม
แมนครับผมแต่คุณได้คุณได้คุณสมบัติหลายอย่างแมนครับผม
อ๋อครับครับเห็นเห็ดหนองน้อยเห็นมันนะมันมักเล่นน้ำได้จั่งใด
กาผมก็มีน้องแบบเป็นสติ๊กธรรมดาแรกๆอะครับผม
เออ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ผมเลี้ยงหอยเลี้ยงอย่างน้ำผมกับปล่อยน้ำน้ำจากหอยที่เป็นออกซิเจนล้นมากน่ะกลับมาล้นให้เป็ดเล่น
ครับ ก็ให้เป็นคลองน้อยๆ
แม่นครับแล้วบัดที่เนี่ยเป็ดเขาสิได้เล่นน้ำสะอาดอยู่ตลอดซุ่มมือซุ่มืมือแล้วเขาสิแข็งแรงแล้วเขาสิไข่ดีนะครับอีกเทคนิคนึงครับ
เออ อ ม คือเป็นคือเพิ่มคือบวกนี่แหละเฮ็ดบวกน้อยๆปล่อยมันเล่น
เขาเป็นบวกน้อยๆครับผม <laughs> เพราะว่าเป็นอย่างที่เพราะว่าเป็ดเขาเล่นแล้วเขาสิขี่ไหมครับ
เออ
เขาขี่ลงน้ำแล้วมันสิเกาะหลายไหมครับผมก็เลยเฮ็ดบ่อน้อยๆกับพ่อครับให้น้ำเข้าไปเร็วไหมครับผม
ครับ อ๋อ
การเฮ็ดบ่อใหญ่ปุ๊บเนี่ยข้างล่างนี่สิมีแต่ขี้ครับผมแล้วมันสิสกปรกเกิดแบคทีเรียได้ครับผมครับอันนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผม
อ๋อ ครับครับ อื มครับครับครับขี้มันนี่เป็นปุ๋ยได้บ่ขี้เป็ดนี่
เป็นในปุ๊บเลยครับตรงเขางาม <laughs> มองทางน้ำครับขี่เป็ดขี่ไก่เนี่ยสามารถใช้ต้นไม้ได้เบิดเลยครับผม
อ๋อ คือน้ำมื้อนี้ลงไหลใส่เขาน้ำอีก
แม่นครับผมนั่งเลยครับผม
อ๋อครับครับมองแล่นเหรียญมันกับปลูกบักม่วงอีก
มีประ ครับผม
อ๋อเอาบ่บ่เห็นแนวกันมันบ่แล่นออกไปเล่นถนนติ
บ่ครับผม
อ๋อ
เป็ดเป็ดประเภทนี้คือหนึ่งคือบ่บิน
เออ
สองคือบ่ไปตัวจีบตัวแดงครับผมื
อ ม
สำคัญคือเขามักน้ำน้ำอยู่หม่องใดคือเป็ดอยู่หม่องหันครับผม
อ๋อเขาเขามีน้ำสมบูรณ์ไว้เขา
แม่นครับผมครับเขาก็จะอยู่แต่หม่องนี้ครับผม
ครับเขา บ่ต้องย้านเขาแล่นหนียามแลงเขาก็แล่นเข้าคอกติ
แม่นครับผม แม่นครับผม
อ๋อ
ขันมาช่วงที่เขาสี่ห้าเดือนเนี่ยโอ้เขาสิงามมากๆเลยครับ
ครับครับ
อันนี้คือเขาโดนแล้วนะครับผมเขากับมีปีกมีหนังสือเหยียบนู่นนี่นั่นแน่ครับเขาอายุหลายแล้วครับผมครับ
อ๋ อ
แต่ผมแนะนำครับคันผู้ใดอยากเริ่มนี่คือพันธุ์นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์อีกที่หนึ่งครับผมครับ
ครับผม
ต้องเลี้ยงเบิ้งครับบ่เลี้ยงบ่ฮู้ครับ
เอ่อเท่าที่เขาเลี้ยงถือว่าถือว่าให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า
ครับผม ครับผมเพราะว่าเขาเขาวางแผนไว้เขาบ่ได้เลี้ยงขายไข่ตามตามร้านตามยังไหมครับเขาเลี้ยงขยายพันธุ์
ครับ ครับ
ขยายไข่เชื้อไปฟักตองใช่ไหมครับผมที่เขาคำนวณไว้ครับผมครับ
ครับ อืมครับครับเอาเอาเอามากินน้ำบ่ใครลองเอามากินแหน่เที่ยละบ่
ครับ กินจนบ่อยากกินแล้วครับผม <laughs> จะมีมันมีมีให้อยู่ครับเพราะฉะนั้นเด้อ
<laughs> อ๋อ
ให้เบิ้งอยู่ครับผมก็ให้เดี๋ยวจะให้ลองลองไปเบิ้งครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม
สุดยอดสุดยอด
ครับผมผมก็เลยขอขอขอผมเอาว่าเอา